สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ บัดทีนี้ มากินตำบักหุ่งนำอีหล่าค่ะ ตำกุ้งสดนะคะ ตำกุ้งสด หน่อไม้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้บ้านเฮา น้ำปลาแดกปลาร้านัวๆ นะคะ อันนี้คือแบบว่า สิว่าจั่งใดดีล่ะ มักเนาะ มักแหม มักจั่งซี้แหม มักจั่งซี้ กุ้งโตๆ จั่งซี้ อีหล่ามัก <laughs> นะคะ มาบัดทีนี้ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง จวดฟาดเลยนะคะ มากค่ะ ผู้ใดตำซั่ว น่าตำแซ่บตำนัวจ้ะ <laughs> ย้องเจ้าของก็เป็น แซ่บคักพี่น้อง แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บบ่มื่นหูมื่นตา ตำหน่อไม้กุ้งสดค่ะพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้องค่ะ เผ็ด